กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทรัพย์ และร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าศิลามงคล ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม และบูรณปฏิสังขรณ์สิ่งก่อสร้างภายในวัด สามารถร่วมบริจาคได้ที่ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัด เลขที่บัญชี หนึ่งสามห้าสอง ห้าสี่เจ็ดศูนย์หกเก้า ชื่อบัญชี หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อเงินบริจาคการกุศล นทพ
ทั่วทุกไทย เพื่อความก้าวไกล ของแผ่นดิน หน่วยบัญชาการ